บริษัท P&P ชลบุรีจำกัด ผู้ผลิตแม่พิมพ์แบบครบวงจรคุณภาพสูง เริ่มก่อตั้งบริษัทโดย คุณเรืองชัยอารมณ์ชื่น เมื่อปีพุทธศักราช 2548 ด้วยทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท เพื่อดำเนินการผลิต แม่พิมพ์โลหะ แม่พิมพ์พลาสติก และแม่พิมพ์งานปั๊มขึ้นรูป และได้เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น 20 ล้านบาทในระยะเวลาอันรวดเร็ว บริษัท P&P ชลบุรีจำกัด เป็นผู้ผลิตแม่พิมพ์โลหะ แม่พิมพ์พลาสติก ชิ้นส่วนประกอบแม่พิมพ์ และงานซ่อมแม่พิมพ์ ไม่ว่าจะเป็น แม่พิมพ์ฉีด แม่พิมพ์ปั๊ม ชิ้นส่วนแม่พิมพ์ งานซ่อมแม่พิมพ์ ภายใต้การผลิตที่มีประสิทธิภาพ เราจึงมีเครื่องจักรที่ทันสมัย และเครื่องมือตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพสูง จึงทำให้ได้แม่พิมพ์ที่มีประสิทธิภาพ ตามความต้องการของลูกค้า โดยเน้นการผลิตอย่างเข้มงวดทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้แม่พิมพ์ที่มีคุณภาพสูง โดยเริ่มตั้งแต่การรับวัสดุที่ผ่านการตรวจสอบเพื่อใช้ในการผลิตก่อนเข้าฝ่ายผลิต โดยบริษัท P&P ชลบุรีจำกัด มีพนักงานแผนก R&D ที่เชี่ยวชาญด้านการออกแบบแม่พิมพ์ จึงทำให้งานมีคุณภาพตรงตามความต้องการของลูกค้า และงานจะถูกนำเข้าเครื่องตามกระบวนการ โดยจะผลิตแม่พิมพ์ตามแผนที่วางไว้ โดยจะมีพนักงานผู้เชี่ยวชาญ คอยตรวจสอบ และควบคุมเครื่องจักรให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคุมการทำงานทุกขั้นตอน จากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากบริษัทจะได้รับการตรวจสอบโดย QC โดยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพสากล บริษัท P&P ชลบุรีจำกัด ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพ ISO 9001:2015 ซึ่งเป็นมาตรฐานคุณภาพระดับสูงสุด แสดงว่า บริษัท P&P ชลบุรีจำกัด ผลิตแม่พิมพ์ได้คุณภาพระดับสากล เราจะมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรให้มีความก้าวหน้า และปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ตามความต้องการของลูกค้า มั่นใจไปกับเรา บริษัท P&P ชลบุรีจำกัด